เรื่องราววันนี้ที่เรากำลังพูดถึงไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ครับ
โอ้ไม่สบายนะ
มันไม่สบายเพราะว่ามันว่าด้วยเรื่องของอำนาจในการตีความตามข้อกฎหมายและว่าด้วยเรื่องคุณสมบัติที่เป็นมาตรฐานของคณะกรรมการและประธานคณะกรรมการธนาคารแห่งประเทศไทย
ครับ และพูดถึงมาตรฐานเนี่ยกำลังถูกตั้งคำถามว่ากรณีของ คุณกิติรัตน์ ณ ระนองเนี่ย
ครับ
ตีความว่าขาดคุณสมบัติเนี่ยสังคมไทยกำลังเกิดคำถามเรื่องของสองมาตรฐานอีกหรือไม่ไอ้นี้ต้องเคลียร์นะเพราะอะไรแล้วแต่เราที่อยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขในประเทศเนี่ยในสังคมสังคมหนึ่งเนี่ย กติกาสำคัญถ้ามีความสงสัยในกติกาว่าเลือกปฏิบัติเนี่ยไอ้นี้อยู่ร่วมกันยากนะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยตอนนี้คุณกิติรัตน์ ณ ระนองเนี่ยไม่ได้เป็นประธานแบงค์ชาติแล้ว
ปมปัญหาก็คือว่า ตกลงไอ้คุณสมบัติของผู้ที่ได้รับการคัดเลือกเป็นไปตามบทบัญญัติของข้อกฎหมายของพรบธนาคารแห่งประเทศไทยหรือไม่พรบธนาคารแห่งประเทศไทยกำหนดว่าผู้เป็นกรรมการเนี่ย
ก็เช่น ไม่เป็นคนล้มละลายอะไรก็ว่าตามทั่วๆไปนะแต่ที่น่าสนใจคือไม่เป็นข้าราชการการเมือง
ครับ ไม่เป็นผู้
ดำรงตำแหน่งเมือง
ข้าราชการการเมือง
แต่ถ้าจะเป็นต้องเกิน1 ปีนะต้องลาออกจากตรงนั้นมาเกิน1 ปี
ครับ
คำถาม ที่ผ่านมาคณะกรรมการ คัดเลือกเขาเรียกกรรมการคัดเลือกเนี่ยเขาไม่เรียกกรรมการคัดสรรนะกรรมการคัดเลือกที่มีดร.สถิตลิ่มพงษ์พันธ์เป็นประธานเนี่ย
ครับ
ได้ตรวจสอบคุณสมบัตินี้ไหมทุกคนทั้ง3คนเนี่ยทั้งคุณกุลฤทธิ์ทั้งอาจารย์สุรพลและก็คุณกิติรัตน์ ตรวจสอบครับ เพราะมีการตีความมีการวินิจฉัยมาก่อนหน้านี้แล้วว่าที่ปรึกษา ของนะฮะ ของนายกรัฐมนตรีเนี่ยไม่เป็นข้าราชการทางการเมือง ไม่เป็นนะเพราะของเนี่ยเขาไม่รับเงินเดือนแต่ถ้าที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีเนี่ยอันนี้ต้องให้ครม.รับทราบนะอันนี้เป็นข้าราชการการเมืองโดยตรง
ครับ เอางี้คุณกิติรัตน์
ครับ
คุณกุริศสมบัติศิริ
เป็นที่ปรึกษาหมดเลย
ได้รับการแต่งตั้งจากคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีในช่วงนั้น ให้เป็นที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรี และแต่งตั้งคุณกิติรัตน์เนี่ย ให้เป็นประธานคณะกรรมการในการพิจารณาแก้ไขปัญหาหนี้ ของประชาชนนี่แหละหนี้รายย่อย
ซึ่งคำถามตรงที่ว่าทั้งสองคนนั้น ก็ได้ออกจากตำแหน่งที่ปรึกษาในวันที่รับการคัดเลือกเนี่ยไม่ถึงปี
ครับ
เหมือนกัน
เหมือนกันครับเหมือนกันครับ
แต่เพียงแต่ว่าเราบอกว่าก็เคยถูกวินิจฉัยอาจารย์วิษณุก็เคยพูดสมัย ท่าน ผู้ว่าเศรษฐพุทธ
เศรษฐพุทธ
คำว่าของเนี่ยของนายกรัฐมนตรีเนี่ยไม่เป็นข้าราชการการเมืองไม่เป็นนักการเมืองไม่ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ทีนี้พอมีปัญหาเขาก็ไป สอบถามว่าครม.เนี่ยไม่กล้าตั้งเลยนะ ไม่คุณพิชัยชุณหวชิระรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและรองนายกไม่กล้าตั้ง
ไม่กล้าไง เพราะ
สอบถาม ไปที่ คณะกรรมการกฤษฎีกา3คณะ
ครับ
ถามไป3คณะ
ก็คือกระทรวงคลังถามเองเลยกระทรวงคลังถามเองเพราะคนที่เข้ารอบเนี่ยก็คือคุณกิติรัตน์ไง
ถามเองเลย คุณกิติรัตน์
และคือเหตุการณ์จากคุณพิชิตชื่นบานเนี่ยทำให้ช่วงหลังเนี่ยถามละเอียดมาก
เอางี้
ไม่อยากไปสร้างปัญหาให้นายกไง
กระทรวงการคลังและทำเนียบรัฐบาลวิตกกังวลอยู่เรื่องหนึ่ง
ครับ
ถ้าแต่งตั้งไปแล้วผิดกฎหมายนั่นแหละ มันจะทำให้นำไปสู่การถอดถอนหรือว่านายกรัฐมนตรีต้องพ้น จากสถานะไปเพราะขัดกับจริยธรรมตามรัฐธรรมนูญ
เพราะมีมาตรฐานของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญได้แล้วไง
เอาละคราวนี้คณะกรรมการกฤษฎีกาเนี่ยกฤษฎีกามันมีหน้าที่อยู่เรื่องหนึ่งคือที่ปรึกษาทางกฎหมายของ
รัฐบาล
รัฐบาล
ใช่
นี่คือกฤษฎีกาครับเป็นที่ปรึกษากฎหมายไม่ได้เป็นศาล
ครับ
ไม่ได้เป็นศาลนะแต่รอบนี้คณะกรรมการกฤษฎีกา3คณะประชุมร่วมกันและเล็ดลอดมาตั้งแต่ต้นเอางี้แล้วกัน ก่อนที่ประชุมเรารู้แล้ว ว่าตัดไม่ผ่าน
ไม่ผ่าน <laughs>
เหตุที่ไม่ผ่านเพราะมีการวินิจฉัยเรื่องของพฤติกรรม และวินิจฉัยว่าการที่คุณกิติรัตน์เป็นที่ปรึกษาของนายก การที่คุณกิติรัตน์เป็นประธานคณะกรรมการในการแก้ไขปัญหาหนี้สินรายย่อยทั้งหมดเนี่ยถือว่าเป็นข้าราชการการเมืองผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
คือ เคสของคุณกิติรัตน์ ณ ระนองมีน่าสนใจ ข้อสังเกตอยู่2ปมใหญ่ๆปมแรกเลยทำไมที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีถึงเป็นนักการเมืองนะอันที่สอง ที่ปรึกษากฎหมายของรัฐบาลเนี่ยกรณีนี้ใช้กฤษฎีกาถึง3คณะ
นักกฎหมายไปรวมมันอยู่ที่นั่นหมดแล้ว
ไอ้นั้น
ปกติเนี่ยลำพังใช้คณะที่1กับคณะที่13เนี่ยใหญ่ที่สุดแล้ว
หนึ่งข้อสงสัยไอ้นั้นหนึ่งข้อสังเกตที่น่าสนใจนะ เหตุการณ์ครั้งนี้ ซีเรียสจนถึงขั้นใช้3คณะและบิ๊กทั้งนั้นประการที่สองที่น่าสนใจและมันจะเป็นบรรทัดฐานใหม่ ในการวินิจฉัยการตีความ ตีที่พฤติกรรม ถ้าเป็นนักรัฐศาสตร์เนี่ยนะถ้าศาลแบบศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะผมไม่เอะใจเลยนะ เพราะศาลรัฐธรรมนูญมีความเป็นรัฐศาสตร์อยู่บ้างเวลาวินิจฉัยอะไรเขาดูถึงบริบททางรัฐศาสตร์นะ
ครับ
แต่กฤษฎีกาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมักวินิจฉัยตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดนะคืออย่างแคบ ไม่ใช่วินิจฉัยอย่างกว้าง เขาวินิจฉัยเชิงพฤติกรรม พฤติกรรมเนี่ยพฤติกรรมมันอยู่ที่ดุลพินิจไหมพี่โอโดยปกติเราดูพฤติกรรมพี่โอเนี่ยชอบเที่ยวกลางดึกเนี่ยชอบเที่ยวดึกเนี่ย
นี่
พฤติกรรมเนี่ย พฤติกรรมแต่เนี้ยชอบเที่ยวดึกเนี่ยต้องมีอะไรสักอย่างจริงๆไม่เลยพี่โอเป็นคนนอนดึกจริงๆแล้วแฟกต์คุณพี่โอเนี่ยคือนอนดึกแต่พอบอกว่าชอบกลับบ้านดึกเนี่ยคนคิดแบบ
คิดไปอีกแบบหนึ่ง
พฤติกรรมนี้เขาวินิจฉัยบอกว่า มีพฤติกรรมที่เข้าข่ายเป็นนักการเมืองเนื่องจาก เป็นที่ปรึกษาของนายกและเป็นประธานแก้เนี่ย สั่งการหน่วยงานสั่งการ พอสั่งการปั๊บเข้าข่ายข้าราชการการเมืองเข้าข่ายนักการเมืองสั่งการพี่โอมีอำนาจในการสั่งการ พฤติกรรมเป็นนักการเมือง
เพราะคำสั่งของนายกรัฐมนตรีเนี่ยมอบอำนาจ
ครับ
ให้คุณกิติรัตน์ในฐานะประธานคณะกรรมการดำเนินการในเรื่องนี้และสามารถเรียกหน่วยงาน
ดำเนินการ
เรียกข้าราชการเรียกผู้ที่เกี่ยวข้อง
นั่นไง สั่งการไหมล่ะ
มาร่วมประชุมหารือและเสนอให้นายกรัฐมนตรีพิจารณานะ
สั่งการไหม
เอาเรียกมาถือว่าสั่งการนะ
สั่งการ
เอางี้นะกรณีนี้นะคณะกรรมการกฤษฎีกาต้องย้อนกลับไปนะเพราะท่านเคยวินิจฉัยคำว่า 1. ข้าราชการการเมืองหมายถึงอะไร
ครับ
2. ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองคืออะไร ท่านวินิจฉัยไว้แล้ว นะครับท่านบอกไว้แล้วว่านี่คือเกี่ยวพันกับการเมืองเพื่อเข้าสู่ตำแหน่งต่างๆจะได้ไม่ขัดกับกฎหมาย
เพราะที่สำคัญคืออาจารย์วิษณุเคยให้สัมภาษณ์ด้วยนะ
กฤษฎีกาพึงตระหนักไว้ด้วย คำวินิจฉัยในรูปแบบเหล่านี้ท่านกำลังก้าวล่วงไปในการวินิจฉัย ของคนที่เกี่ยวพันกับการเมืองเลยครับ ภาษาฝรั่งเขาเรียกว่า discriminate
อ๋อครับ
ก้าวล่วงคุณกำลังตัดสินว่าด้วยเรื่องการหนึ่งการใด
ก้าวล่วง
และถ้าการเมือง มันอันตรายทำไมเราถึงยอมรับการเมืองครับ การเมืองไม่อันตรายครับคนที่เข้าไปเกี่ยวพันกับการเมืองก็ไม่อันตรายครับแล้วผู้ว่าเศรษฐพุทธอ่ะ ผู้ว่าเศรษฐพุทธเป็นที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรี
สมัย
ถูกแต่งตั้งในปี 62 รัฐบาลลุงตู่และคุณเศรษฐพุทธนะ
รัฐบาลลุงตู่ สมัคร63ใช่ไหม
คุณดูนะ
ครับ
เป็นหนึ่งในครีมมันสมองของลุงตู่ในปี 62และเป็นผู้ว่าและตอนนี้คุณปรเมธีจะดำรงตำแหน่งเป็นประธานต่อไปจนมกราครบ120วัน180วันผมจำไม่ได้
ครับ รักษาการเนี่ย
แล้วรองประธานจะทำหน้าที่ประธานครับรองประธานนั้นคือใคร
ก็
เศรษฐพุทธสุทธิวัฒน์นฤพุทธ
ใช่
เอาคุณจะเอายังไงกันประเทศนี้ ผมว่าในข้อกฎหมายมีปัญหาไม่พอ ในแง่ของมิติในเรื่องคนที่จะเข้าสู่กระบวนการทางการเมืองไปช่วย ปรึกษาหารือให้ข้อคิดเห็นไปเป็นประธานกับรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งและเกี่ยวพันกับการเมือง จะไม่มีใครไปทำเลยครับ
คืออันนี้ในเชิงการตีความวินิจฉัยแต่ในเชิงรัฐศาสตร์เชิงอำนาจเนี่ยเขาวิเคราะห์ต่อนะเป็นเพราะว่ามีคนกลุ่มหนึ่ง ที่ตรงกันข้ามกับรัฐบาลปัจจุบันเนี่ยไม่อยากได้คุณกิติรัตน์อันนี้ fact อันนี้ fact นะอันนี้ fact นะ fact นะ
นี่ประชาธิปไตยต้องฟังเสียง
fact นะ
ฟังเสียงทั้งเสียงเห็นด้วยและเสียงไม่เห็นด้วยแล้วสุดท้าย มันนำไปสู่เรื่องหนึ่งของฝ่ายบริหารครับ Decision making แปลไทยว่าต้องตัดสินใจถ้าประโยชน์มากกว่าโทษต้องเอาประโยชน์เป็นตัวตั้ง
คือจริงๆแล้วเนี่ยพี่โอคือตำแหน่งประธานบอร์ดแบงก์ชาติเนี่ย โดยศักยภาพแล้วเนี่ยทำอะไรได้ไม่มากฮะเนื่องจากแบงก์ชาติเนี่ยหลังจากปรับปรุงข้อกฎหมายแล้วเนี่ย มันมี4บอร์ดนะ เราคิดว่าถ้าเป็นบริษัททั่วไปประธานบอร์ดบริษัทเนี่ยมันใหญ่ไงแต่แบงก์ชาติมันถูกดีไซน์ออกแบบเนี่ย
ใหญ่ อยากเป็นอิสระ
ให้มีการอิสระ และก็แก้ปัญหาเพื่อให้มันแบบไม่ใช่ว่าบอร์ดใหญ่สุดประธานบอร์ดใน4บอร์ดแบงก์ชาติมีทั้งหมด4บอร์ดครับ ประธานบอร์ดแบงก์ชาติเนี่ยอำนาจน้อยสุด เอ้าหนึ่งคณะกรรมการนโยบายการเงิน
บริหารบุคคลบริหารบุคคล
คณะกรรมการนโยบายการเงินก่อน อ้าวประธานบอร์ดอ้าวประธานแบงก์ชาติหนึ่งคณะนะ
ประธาน
คณะกรรมการนโยบายการเงินไอ้นี่ชี้
ประธานคือผู้ว่าการแบงก์ชาติ
ผู้ว่าการแบงก์ชาติเนี่ยชี้เป็นชี้ตายเรื่องทิศทางดอกเบี้ยเลยนะการเงินเลยนะตามกรอบเงินเฟ้อ นะคณะกรรมการสถาบันการเงิน ดูเสถียรภาพของระบบสถาบันการเงินอันนี้บอร์ดที่3แล้วนะ
อันนี้ถ้าผมไม่ผิดรองผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นประธานอีก
ก็มาจากไหนฮะ
ก็มาจากแบงก์ชาติอีก
บอร์ดที่4บอร์ดที่4อัตราแลกเปลี่ยน
บอร์ดอัตราแลกเปลี่ยนหรือระบบไอ้ชำระเงิน
ระบบชำระเงิน ระบบชำระเงิน
ไอ้นี่ก็รองผู้ว่าการดูแลระบบชำระเงินเป็นประธานอีก
เห็นยังมันมีสี่คณะกรรมการในการที่แบบแยกกันดูแลทำหน้าที่และไม่ขึ้นตรงซึ่งกันและกันนะมีอำนาจอิสระในการตัดสินใจนะ
เอางี้ ใช่ใช่ ง่ายๆนะที่เขากลัวง่ายๆอำนาจประธานเนี่ยดูแลเรื่องบุคคลบริหารองค์กร
ใช่
และกำกับดูแลให้เป็นไปตามนโยบาย
แค่นั้นแหละ แค่นั้นแหละ
แต่มีอำนาจซ่อนเร้นอยู่
คือ
คืออำนาจที่จะสร้าง KPI
ครับ
เป็นตัววัดกระบวนการทำงานและประสิทธิภาพของผู้บริหารธนาคารแห่งประเทศไทย
ก็แน่นอนก็
ถ้าผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยไปสัญญากับรัฐบาล ว่าจะดูแลอัตราเงินเฟ้อไว้ในระดับ0
กรอบเงินเฟ้อ
ถึง 3แต่ทำผิดหมดเลยอันนี้คุณปลดได้ครับ
ครับ
ก่อให้เกิดความเสียหายร้ายแรง เพราะประชาชนทั้งประเทศภาคธุรกิจเขาเอากรอบอัตราเงินเฟ้อเนี้ย ไปกำหนดเป้าหมายทิศทางและแผนงานของธุรกิจครับ ผิดทุกปี อันนี้หนึ่งนะต่อมา
ผิดเหรอ
ไปดูแลเรื่องอะไรเสถียรภาพเสถียรภาพคือความ นิ่ง และมาตรฐานเพื่อทำให้กำหนดไม่คลาดเคลื่อน เสถียรภาพอัตราแลกเปลี่ยนถามว่ามีเสถียรภาพไหม
ก็
ไม่มีครับ เป็นไปได้ยังไงปล่อยให้เป็น5 บาท10 บาทไม่มีทางครับเพราะมันกระทบมาที่ไหนเงินตราที่แลกเปลี่ยนมาเป็นบาทเอาไปซื้อของครับ
ครับ
นี่คือปัญหาใหญ่ของแบงก์ชาติแต่ปัญหาว่าด้วยเรื่องของประธาน มันไม่จบอยู่ที่ รอบนี้นะ
ครับ
แต่มันจะกระทบไปถึงหลายมิติในอนาคตไม่ว่ากลไกขององค์กรอิสระเช่นกลต.ไม่ว่าจะตลาดหลักทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นคปภ.
ครับ
พี่วียุ่งหมดเลยคราวนี้แหละ
และที่ยุ่งตอนนี้ก็คือว่า หลังจากนี้ก็ต้องเริ่มกระบวนการใหม่ ในการที่จะ คลังแบงก์ชาติเสนอมาใหม่ว่าใครจะเป็นประธานแบงก์ชาติหลังจากนี้นะ สิ่งที่สองที่เป็นน่าห่วงก็คือว่าสิ่งที่ขับเคลื่อนหลังจากนี้ตามนโยบายที่เกี่ยวข้องกับแบงก์ชาติที่มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนนโยบายกับรัฐบาลเนี่ย
เงินดิจิตอลอ่ะ
เงินที่ไอ้เรื่องของไอ้ทิศทางบิตคอยไอ้เหรียญที่ใช้ในชำระเนี่ย
คอย
คอยจะเป็นยังไงเรื่องของกองทุนฟื้นฟูที่จะเอาเงินส่วนหนึ่งมาแก้หนี้เพราะต้องอำนาจตัดสินใจมาจากแบงก์ชาติ เพราะนั้นงานหลายๆเรื่องเนี่ยความล่าช้าของการได้มาซึ่งประธานบอร์ดเนี่ยทำให้หลายๆเรื่องที่จะขับเคลื่อนเนี่ยมันต้องล่าช้าไปด้วยมันสะดุดไปด้วยเพราะ
ถูก กระทบคนไทยทั้งประเทศแหละ
โอ้โหเรื่องนี้ผมว่ามันบอกถึงมาตรฐานมันบอกถึงการต่อสู้กันของสองขั้วอำนาจที่แบบไม่ต้องการอะไรบางอย่าง ลึกล้ำไหม
ลึกล้ำ
ลึกล้ำบ้างนะมีทั้งนิติศาสตร์มีทั้งรัฐศาสตร์
นี่เตะตัดขาไม่ให้คุณกิติรัตน์เข้าสู่ประธานเข้าสู่อำนาจ
อำนาจ
มันสะเทือนไปถึงประชาชนคนไทยทั้งประเทศ